สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ลุยน้ำลากไม้ยูคาครับ เออ แปดสิบห้าแรงม้า โอ้แรงดีครับแรงดี ไม่กลัวน้ำ SANY ก็อยู่ใกล้ๆ อ่ะ อุ้มให้ดูพี่น้อง เออ แกจัดหนักจริงๆ เออ มุดอะไรครับตรงนั้น โอ้ เออ ว้าจะมีปลาไหมนี่ วิทย์เลยครับตรงนี้ เอาวัชพืชออกโอ้ทำไมมันเยอะจังพี่น้อง เดี๋ยวเป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ย โอ้ เดี๋ยวหน้าแล้งก็ เจ้าของนาจะมา มาไถครับเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย โอ้ โอ้ฝั่งนู้นนี่เอาไม่ได้ ก็เลยเคลียร์ออกมานี่ ครับป๋าเดี๋ยวเอาขึ้นมา โอ้ เบาๆครับเดี๋ยวโดน <laughs> ถอยถอยเดี๋ยวโดนกระจกพี่น้อง มียูคาอยู่ ค่อยๆครับค่อยๆ เออ ค่อยๆครับค่อยๆมา แรงมหาศาลจริงๆ SANY เอส วาย สองร้อยสี่ เงินสดสามล้านมีทอนครับ เอา มาดูคูโบต้าด้วยพี่น้อง เอายูคา ยูคาก็ตันละพัน น่าจะได้เป็นสิบตันนั่นนี่ ป๋าป๋าออกเด้อป๋าหนีเด้อ นี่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  เฝ้ามัดเด้อหัวหน้าเฝ้ามัดเด้อ อ๋อ อุ้มไหวไหม เอาตั้งศูนย์ก่อนครับ คูโบต้าก็จะดึงครับ เอายูคาตัวนี้น่าจะ สองร้อยกิโลสองสามร้อยกิโลอยู่ครับเนี่ย อ่ะ เกาะแล้วครับ อ๋อ โอ้ สุดๆพี่น้อง คนขับก็ฝีมือ ช่วงดันช่วงดันยก เดี๋ยวกลับมาจะลอกคลองอีกไล่กลับนะครับ โอ้ เอาคูโบไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ลากไม้ยูคายูคาก็ไปขายที่โรงงานมีรับซื้อครับ นี่ยูคาเต็มไปหมด อ่ะ โอ้แรงดีพี่น้อง ไม่กลัวดินสมอง อ่ะ โอ้โห ซานี่ ลุยจัดพี่น้อง ทำไมหญ้าเยอะมากตรงนี้วัชพืชเยอะมากครับ ลุยอย่างดีเลย โอ้ เจอปลาเปล่า เดี๋ยวมีปลามีปลาไหล ไม่มีไม่มี ยิ่งล้วงยิ่งเจอครับ หนีเด้อครับหนีเด้อ ตีเด้อตี เอา
อานี่เลยสิ อันมูนี่เขาว่านี่ก็ขาดลงมา
อ๋อ เอาซ้ำนั่นบ่ แล้วดึงไปเลยบ่ อ๋อดึงไปเลยเนาะ กันยู่ไปว่าได้หรอกมันสิ ทุกถึงไว้ดีนะ เดี๋ยวจะรอคูโบต้าลากไปครับ วันหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ ได้หลายร้อยเมตร เมื่อกี้เล่นน้ำก็เดี๋ยวต้องอัดจาระบีบ่อยๆ ระวังครับระวัง รถขนาดยี่สิบตันนี่เดี๋ยวอันตรายพี่น้อง ยังไม่กล้าเอาตอไม้ออกเพราะว่า เดี๋ยวเดินไม่ได้ ระบบข้างในก็ขับนุ่มสบายครับแอร์เย็นฉ่ำ มีตู้เย็นด้วยนะ <laughs> ที่ ชาร์จมือถือแล้วก็จอทัชสกรีน ฟังเพลงสบายเลยครับ สปีกเกอร์มีหมด มี เขาเรียกว่าแอมในตัวเลย สนใจก็เข้าดูได้ครับ หรือว่าสอบถามได้ นะครับ โอ้ แค่ล้วงวัชพืชรอก่อน อ๋อ ค่อยๆอุ้มครับ แม่คูโบต้า แกก็ลุยน้ำครับ เพื่อจะดึงต้นยูคาออก เอาไปขายครับ อีกชุดสองชุดน่าจะจบ จัดว่าใหญ่ครับเนี่ย โอ้ใหญ่ครับมีโฟวินแปดสิบห้าแรงม้า ใช้ยางโอตานิ อ้าว ลูกพี่มัดเลย มัดเพื่อจะ ดึงไปครับนะ ลวงรอเรื่อยๆ จัดไปครับจัดไป รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ คูโบต้าดึงไปก่อนครับ อ่ะ มัดเรียบร้อยแล้ว ใช้โฟครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างจะหนักครับ ลากไปแล้ว ไปไหมไง ผ่านจนได้พี่น้อง เฮียริ่งยังไม่เจอปลาไหลเลยครับ โอ้ยเสือดำนี่ เสือดำก็มาด้วยครับตอนนี้ จะไปสู้กับรถขุด อ่ะดูการทำงาน SANY ก็ถือว่าโอเคพี่น้องรถขุดขนาดยี่สิบตัน แต่ราคานะบอกแล้วจะตกใจนะครับ สามล้านมีทอน SANY SY สองร้อยสี่ ยี่สิบตันไบเทคแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับปุงผีศูนย์จุดเก้าสามลูกบาศก์เมตร boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก กระบอกสีดำหลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที รีดมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวครับ เค สาม วี ตัวเดินขายาบ้าครับ เจแปน เครื่องยนต์ เจแปน ปั๊ม เจแปน จอทัชสกรีน อ๋อ กระจกก็อุ้มให้ดูครับนะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ